จะเป็นยังไง เมื่อสาวเกาหลีที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ครั้งแรก แถมเธอยังใจดี ซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนคนไทยอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ เริ่มต้นด้วย สาวเกาหลีคนนี้มีชื่อว่า วินนี่ เธออยู่ในที่พักของเธอและกำลังพูดถึงเพื่อนสนิทสองคนเป็นคนไทย คนแรกชื่อมิวสิกที่เธอชอบกินกุ้งมากๆ และอีกคนชื่อหญิง ที่เธอสะกดชื่อได้ยากเหมือนกัน เธอวางแผนที่จะไปเจอกันในวันนี้เพื่อไปกินอาหารที่เธอชื่นชอบและกินด้วยกัน โดยคิดว่าไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และนี่ก็เป็นการเดินทางที่เธอจะได้ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ครั้งแรก ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกประหม่าสุดๆ เพราะเธอชอบหลงทางในกรุงเทพอยู่บ่อยๆ แต่วันนี้เธอจะพยายามทำให้ดีที่สุดและไปถึงจุดหมายให้ได้ และขอให้ทุกคนสนุกกับการเดินทางครั้งนี้ของเธอ จากนั้นเธอก็เล่าต่อว่า เธอไม่ค่อยเก่งภาษาไทยมากนัก แต่ก็พอจะพูดคุยหยอกล้อกับเพื่อนคนไทยได้ จึงขอให้ทุกคนที่ติดตามเธอช่วยสนับสนุนเธอด้วย ไม่นาน เธอก็ออกมาข้างนอกที่พัก และกำลังเดินทางไปที่เซ็นทรัลพารากอน และได้เดินไปซื้อตั๋วรถไฟ BTS กับพี่พนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยความตื่นเต้น เพราะเป็นครั้งที่ 3 ที่เธอเคยมาก็เลยยังไม่ค่อยชิน เธอจึงเลยงงกับเส้นทางของที่นี่มาก ทำให้เธอรู้สึกสับสนว่าควรจะขึ้นรถสายไหนกันแน่ แต่ในที่สุดเธอก็ขึ้นรถไฟฟ้าได้สำเร็จ และรู้สึกเขินนิดหน่อยเพราะว่าเธอดูกังวลมากจริงๆ ขณะเดียวกัน เธอก็พูดถึงเรื่องกับข้าวที่จะได้กินวันนี้ด้วยความตื่นเต้น ได้พูดถึงของกินที่เธอชอบเช่น ปังชา ที่อดคิดไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะถึงที่หมาย เพราะมันทำให้เธอรู้สึกหิวมากจริงๆ ไม่นาน เธอก็ลงจากรถไฟฟ้า BTS แต่ครั้งนี้เธอต้องเปลี่ยนสายที่สถานีและหารถไฟฟ้าที่มุ่งหน้าไปสยาม ทำให้เธองงหนักเข้าไปอีก เพราะยังไม่ชินกับเส้นทาง แถมคนที่นี่ก็ยังเยอะมากๆอีกด้วย เธอจึงใช้ความกล้าถามพี่พนักงานดูแลรถไฟฟ้าว่ารถคันไหนไปสยามบ้าง แต่กลับได้คำตอบมาว่า เธอต้องไปอีกสถานีหนึ่ง ทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังหลงทาง จึงรีบเปลี่ยนไปยังสถานีอื่น ในที่สุด เธอก็มาถึงอีกสถานีถัดมา เธอจึงรวบรวมความกล้าอีกครั้ง ถามพี่พนักงานที่อยู่แถวนั้น เพื่อเช็คว่าสถานีนี้จะพาเธอไปยังห้างสยาม และดูเหมือน เธอจะมาถูกทางแล้ว แล้วเธอคิดว่าประสบการณ์ครั้งนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีและสนุกสำหรับเธอ แถมระหว่างรอรถไฟฟ้า BTS ยังมีป้ายโฆษณาที่เป็นรูปน้องลิซ่าที่ดูสวยอีกต่างหาก ทำให้เธอชื่นชมว่าน้องสวยมากจริงๆ ก่อนที่ภาพจะตัดมา เมื่อเธอลงจากรถไฟฟ้า BTS มาแล้ว เธอก็ถึงที่ห้างสยามพารากอนจนได้ ขณะเดียวกัน เธอก็หยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาโทรหาเพื่อนคนไทยที่สนิทกัน และถามว่าให้ไปเจอกันที่ไหน จึงได้คำตอบมาว่าเพื่อนของเธอนั้นรออยู่ที่ชั้น 4 ของห้าง วินนี่จึงตอบโอเคและคิดว่าจะรีบไปให้ถึงให้เร็วที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะมีเพื่อนคนไทยที่ชื่อหญิง เดินเข้ามาเซอร์ไพรส์เธอแบบไม่ทันตั้งตัว ด้วยท่าทีที่สนุกสนานที่ได้แกล้งทำให้เธอรู้สึกตกใจม มากๆเพราะเพื่อนของเธอไม่ได้บอกเธอก่อนล่วงหน้าแต่เมื่อคุยกันก็ได้รู้ว่าเพื่อนสาวคนนี้ได้ทำการแอบมองเธอมาตั้งนานแล้วจากนั้นเธอก็ได้เจอเพื่อนคนไทยอีกคนหนึ่งที่ได้รอทักทายเธออยู่ชั้นบนเธอคนนี้มีชื่อว่ามิวสิกเข้ามาทักทายเธอด้วยความสนุกสนานตามประสาสาวๆจึงได้คุยกันเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้าร้านที่ขายปังชาที่เธอชอบเมื่อได้ที่นั่งแล้วในที่สุดสาวๆก็ได้มารวมตัวกันครบจนได้มิวสิกได้พูดกับเธอว่าเธอเห็นคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าวินนี่เธอนั้นไม่ชอบขิงไม่ชอบขึ้นช่ายและก็ไม่ชอบผักชีซึ่งเป็นของที่อร่อยและคนไทยชอบกินมากๆแต่ตอนนี้วินนี่เธอกินไม่ได้จริงๆจึงทำให้รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากทำให้เพื่อนของเธอพูดปลอบใจเธอว่าไม่เป็นไรถ้าอยู่ไทยสัก3 ปีก็น่าจะชอบผักชีก็ได้เพราะว่าถ้าอยู่ขนาดนั้นคงจะเป็นเหมือนคนไทยไปแล้วขณะเดียวกันมินนี่ก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับเพื่อนเธอบ้างซึ่งเธอรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าก่อนหน้านี้เป็นวันเกิดของเพื่อนเธอที่ชื่อมิวสิกมินนี่จึงมีของขวัญให้กับมิวสิกเล็กน้อยเป็นรองเท้ายี่ห้อหนึ่งซึ่งสาวๆเห็นแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบมันมากจึงทำให้มินนี่เขินนิดๆที่เพื่อนคนไทยเธอชอบของที่เธอซื้อมาให้และมิวสิกบอกว่ามันสวยมากจริงๆแถมที่เมืองไทยก็ยังหาซื้อยากอีกด้วยไม่นานหลังจากที่มินนี่ทำการเซอร์ไพรส์เพื่อนสาวของเธอเสร็จพนักงานก็นำทุกอย่างมาเสิร์ฟสาวๆจึงกินกันหมดด้วยความเร็วแสงตอนนี้พวกเธออิ่มมากแต่ก็ยังเหลือขนม2ชิ้นสุดท้ายที่พวกเธอยังกินไม่หมดทำให้วินนี่เกิดไอเดียว่าจะกินมันให้หมดโดยตั้งกฎไว้ว่าถ้าใครเป่ายิงฉุบแพ้จะได้กินขนมชิ้นนั้นไปตาแรกทั้ง3คนทำการเป่ายิงฉุบพร้อมกันผลปรากฏว่าวินนี่และเพื่อนชื่อหญิงชนะมิวสิกเลยต้องกินขนมชิ้นนั้นไปแต่ยังเหลือขนมอีกชิ้นสุดท้ายสาวๆเลยเป่ายิงฉุบกันใหม่รอบนี้หญิงกับวินนี่แข่งกันเป็นคู่สุดท้ายแล้ววินนี่ก็ดันชนะติดกัน2รอบทำให้หญิงต้องเป็นคนกินขนมชิ้นนั้นแทนแต่ดูท่าทางเธอจะอิ่มจนกินต่อไม่ไหวแล้วมินนี่เห็นแบบนั้นเลยอาสาช่วยกินคนละครึ่งหญิงเลยรู้สึกขอบคุณในความมีน้ำใจของเธอมากๆจากนั้นสาวๆก็นั่งเมากันต่อมิวสิกได้บอกวินนี่ว่าด้านนอกห้างฝนตกหนักสุดๆทำให้วินนี่ตกใจเพราะเธอไม่ได้เอาร่มมาด้วยแต่เธอพยายามอธิบายเป็นภาษาไทยว่าเธอนั้นนั่งรถไฟฟ้า BTS มาและขากลับเธอจึงไม่จำเป็นต้องใช้ร่มและได้อธิบายด้วยท่าทีน่ารักน่ารักที่บางคำฟังรู้เรื่องแต่บางคำเหมือนเธอพูดกับตัวเองมิวสิกเลยช่วยอธิบายความหมายของคำที่เธอจะพูดให้ชัดเจนขึ้นและนี่ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักของวินนี่ต่อมาหลังจากที่สั่งกินของหวานกันเสร็จสาวๆก็ออกมาเดินเล่นที่ห้างต่อและได้อยู่ที่ร้านร้านหนึ่งนั่นก็คือร้านเสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักเต็มไปหมดมิวสิกได้หยิบหมวกใบหนึ่งซึ่งมีลายพริกที่วินนี่ไม่ชอบเอามาสวมให้เธอเพราะอยากหยอกเธอนิดหน่อยด้วยเหตุผลว่าเธอไม่ถูกกับของเผ็ดแถมยังหยิบชุดว่ายน้ำตัวเล็กๆเพื่อจะให้เธอลองใส่ด้วยสุดท้ายเธอก็เจอเสื้อตัวหนึ่งที่ดูน่ารักสุดๆสาวๆจึงมีความคิดว่าให้เลือกซื้อตัวนี้เพื่อใส่เป็นเสื้อแก๊งแต่ดูเหมือนเสื้อตัวนี้ดูน่ารักก็จริงแต่เหมาะกับเด็กมากกว่าเพราะเธอโตแล้วเลยเลือกจะลองตัวอื่นแต่ไม่นานเธอก็เชื่อเพื่อนและคิดว่าจะซื้อเสื้อตัวนี้เพราะมันดูน่ารักจริงๆขณะเดียวกัน สาวๆก็เล่นกันอย่างสนุกที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทำให้ทุกคนบอกว่าเธอนั้นซุกซนมากซึ่งดูแล้วพวกเธอก็เล่นเหมือนเด็กๆจริงๆแหละนะก่อนที่ภาพจะตัดมาเมื่อตอนที่เพื่อนของเธอกำลังจะขอตัวกลับไปทำงานสาวๆได้เดินมาส่งมิวสิกที่ลานจอดรถของห้างพร้อมคิดว่าแล้วทั้งคู่จะกลับกันยังไงเพราะฝนด้านนอกกำลังตกหนักสุดๆแต่ไม่นานหญิงก็นำทางวินนี่เพื่อที่จะกลับที่พักเพราะถ้าหากวินนี่เธอนั้นกลับเองมักจะหลงทางตลอดเวลาแต่ดูเหมือนขากลับสาวๆได้วางแผนมาร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลขณะเดียวกันฝนก็กำลังตกอยู่และไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเธอเลยคว้าเสื้อคลุมขึ้นมาบังฝนแล้ววิ่งข้ามถนนไปกับเพื่อนอย่างเร่งรีบท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาไม่ขาดสายสุดท้ายเธอก็มาถึงที่ร้านอาหารจนได้ซึ่งที่นี่มีเมนูให้เลือกกินมากมายสาวๆจึงสั่งอาหารกับพี่ที่ร้านที่พูดคุยอย่างเป็นกันเองโดยเขาถามหญิงว่าได้มาเที่ยวกับแฟนหรือเปล่าหญิงรีบตอบว่านี่คือเพื่อนสาวที่เป็นคนเกาหลีเธออยากที่จะฝึกให้วินนี่พูดภาษาไทยและตัววินนี่เองก็อยากจะพูดภาษาไทยเป็นด้วยจึงฝึกเขาให้พูดภาษาไทยกับเธอเลยทำให้พี่ที่ร้านที่มารับออเดอร์เข้าใจและถามต่อว่าแล้วหญิงพูดภาษาเกาหลีเป็นหรือเปล่าหญิงยิ้มด้วยความเขินอายแล้วพูดขึ้นว่าเธอพูดภาษาเกาหลีไม่เป็นเลยแต่พอจะรู้คำง่ายๆเช่นสวัสดีเป็นภาษาเกาหลีอยู่บ้างจากนั้นวินนี่เลยถามกับหญิงต่อว่าเธอใช้คำพูดว่ากินข้าวเย็นถูกต้องหรือเปล่าหญิงเลยพยักหน้าและตอบว่าใช่เลยทำให้วินนี่เธอดูดีใจสุดๆที่ตัวเองพูดได้ในขณะเดียวกันอาหารที่ร้านก็มาเสิร์ฟเป็นปลาทับทิมย่างเกลือที่ดูตัวใหญ่มากและเมนูด้านข้างก็เป็นหอยแครงที่ดูน่ากินไม่แพ้กันเลยทำให้มินนี่สงสัยจึงถามหญิงว่าหอยจานนี้ไม่สุกใช่หรือเปล่าหญิงพยักหน้าโดยไม่ตอบแต่ดูเหมือนวินนี่จะไม่เชื่อเลยหยิบขึ้นมาดมเพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่สุกจริงๆและทำให้เธอตกใจเพราะว่ามันคือเมนูดิบที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนจึงถามเพื่อนเธออีกครั้งว่ากินได้หรือเปล่าหญิงตอบทันทีว่ากินได้นะแต่ว่าให้เธอลองกินเพียงหนึ่งอันพอเพราะว่ามันเป็นของดิบแต่ดูเหมือนวินนี่จะไม่กล้ากินเพราะว่ามันดิบจริงๆแหละนะแถมหญิงยังแกล้งหยอกเล่นวินนี่ว่าหอยมันอร่อยนะและหอยพวกนี้ได้มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้วินนี่อึ้งไปสักพักในตอนแรกแต่ดูเหมือนวินนี่จะรู้เพื่อนเธอทันเพราะเธอนั้นโกหกไม่เนียนและยิ้มตลอดเวลาจึงจับได้ว่าเธอโกหกและหยอกล้อกันไปก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มกินอาหารเย็นอย่างอร็ดอร่อยไม่นานคลิปวิดีโอก็จบเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่านะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ